ครับสำหรับใน อี พี นี้เราจะมารีวิวแบบฝึกการเตรียมความพร้อมเพื่อความมั่นใจในการเข้าสู่สนามสอบ ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับคำว่าความมั่นใจเนี่ย การจะสอบผ่านหรือไม่ผ่านนั้น สภาวะของจิตใจก่อนเข้าสู่ห้องสอบคือตัวแปรที่สำคัญ คุณลองถามตัวคุณเองนะครับ ลองถามว่า ระหว่างความเชื่อมั่น กับความกังวลใจเนี่ยอะไรคือสิ่งที่คุณปรารถนา จะทำข้อสอบผ่านหรือไม่ผ่านนั้น ตรงนั้นคืออีกประเด็นหนึ่ง แต่ความมั่นใจเนี่ยจะต้องมาก่อน ความมั่นใจนั้นเกิดได้จากระบบที่คุณเตรียมตัวที่คุณสั่งสมมาแบบไหน ความมั่นใจจึงจะมีมากหรือน้อย ภาพที่เห็นตรงหน้านี้นะครับ ผมขอเรียกว่าแบบฝึกนะครับ แบบฝึก เพราะอะไร จริงๆแล้วก็คือชุดข้อสอบนี่แหละ แต่เพราะว่าสโลแกนของติวเตอร์อาจารย์ปุณเนี่ย สโลแกนมีอยู่ว่า ไม่ใช่แค่ขายข้อสอบ แต่หน้าที่ของเราคือช่วยให้คุณเลือกคำตอบได้เป็นนั่นเอง เราจึงจึงต้องใช้คำว่าแบบฝึก เราต้องฝึกครับ นะครับ ฟังดีๆนะครับ เราต้องฝึก ซึ่งในยุคนี้ การที่จะอ่านแค่ปัญหาสอบกับเฉลย นะครับอ่านปัญหาสอบแล้วมาอ่านเฉลย แล้วก็มาบอกตัวเองว่ามั่นใจแล้วพร้อมแล้วที่จะเข้าสู่สนามสอบรอเวลาสอบได้เลย ตรงนั้นก็ด่วนสรุปเร็วเกินไปนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าทุกๆปีเนี่ยอัตราการแข่งขันสูงมากนะครับจำนวนผู้เข้าสอบ การคัดสรรผู้ผ่านเข้ารอบอ่ะ ก็จะต้องมีรูปแบบ และกลยุทธ์ ให้กับผู้ที่เหมาะสม นะครับไม่ได้เอาทุกคนเข้ารอบนะครับ ผู้ที่มีคะแนนสูง ไล่เรียงลำดับลงมา จนถึง บุคคลสำรอง ก็เข้าสู่รอบต่อไป สำหรับแนวคิด ที่จะแนะนำหรือแบ่งปันนะครับ ก่อนที่เราจะลงมืออ่านตำราหรือฝึกทำข้อสอบก็แล้วแต่ อันดับแรกเลยคือเรื่องของวิธีคิด ววิธีคิดกับการเตรียมตัวสอบเนี่ยนับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเปรียบเสมือนกับการติดกระดุมเสื้อเม็ดแรกกันเลย เพราะเกิดว่าเม็ดแรกติดผิดเนี่ยก็จะพากันผิดไปทั้งแนวทั้งระบบหมดเลย สำหรับยิ่งในยุคสมัยนี้ด้วยแล้วสื่อโซเชียลเนี่ยมีบทบาทสูงขึ้น นะครับในชีวิตประจำวัน สังคมทุกวันนี้คือสังคมแห่งการแบ่งปัน อะไรที่เราไม่รู้และเราอยากรู้ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสหน้าจอมือถือตรงนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเราจะรับรู้ข้อมูลข่าวสาร เช่นกัน แนวข้อสอบก็มีเต็มไปหมดนะครับ ในอินเทอร์เน็ต แต่เคยสงสัยไหมครับ ข้อสอบมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด แต่ทำไมบางคนสอบได้บ้างบางคนสอบไม่ได้บ้าง การที่เราจะประสบความสำเร็จนั้น องค์ประกอบนั้นคือสิ่งที่สำคัญ ไม่ใช่แต่จำเพาะจะอ่านแค่ตำราและจะบอกว่าเราต้องประสบความสำเร็จ ใช่ไหมครับ องค์ประกอบนั้นมีอะไรบ้าง คุณเตรียมตัวแบบไหน คุณใช้เครื่องมืออะไรในการเตรียมตัว คุณมีแผนมีวิธีคิดการแบ่งสรรคะแนนแต่ละวิชายังไง บางคนยังไม่รู้เลยแทบไม่รู้เลย ว่าสิ่งที่ผมได้พูดไปเนี่ยเพราะไม่เคยทำเลย มีหน้าที่มีหยิบข้อสอบมาได้อ่านอ่านแล้วจำจำแล้วอ่าน คุณเดินไปไหนมาไหนแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ หรือคุณคุยโทรศัพท์เล่นไลน์เล่นเฟซเท่านั้นแหละคุณก็ลืมหมดแล้ว สิ่งที่เราจะนำเสนอคือเราจะสร้างระบบการจดจำให้กับคุณนะครับ ทหารเนี่ย กับคำว่ากลยุทธ์เนี่ย คือหัวใจสำคัญเลย ไม่ใช่ว่ามีหน้าที่ออกไปรบคิดว่าตัวเองมีอาวุธก็ออกไปรบแล้วก็ยิงกันแบบสเปะสปะยิงโดนข้างเดียวกันบ้าง ไปยิงอย่างอื่นบ้างซึ่งไม่ใช่ศัตรู รบแบบไม่มีแบบแผน ก็ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับตรงนี้ก็ฝากแนวคิดไว้ เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องกันเลย รูปแบบการฝึกของอาจารย์ปุณเนี่ย เป็นการออกแบบเฉพาะนะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการ กับกลุ่มผู้เข้าสอบ ในหลากหลายมิติ นะครับ ไม่ว่าคุณจะมีพื้นฐานมาแบบไหน มีเวลาในการเตรียมตัวมากน้อยยังไง แบบฝึกนะครับของอาจารย์ปุณเนี่ยสำหรับสนามสอบนักเรียนนายสิบเนี่ย สามารถพูดได้เลยว่าสามารถตอบโจทย์ความต้องการ ตอบโจทย์เพื่อสร้างความมั่นใจในการเข้าสู่สนามสอบได้อย่างแน่นอน เพียงแค่คุณฝึก ในหนึ่งเรื่องเนี่ย ที่เราจัดไว้ให้ในเวลาสั้นๆ คุณจะสามารถขยายผลทำข้อสอบเรื่องอื่นๆในทิศทางเดียวกัน นะครับ อย่างไม่มีความกังวลในเรื่องนั้นๆเลย เพราะแนวข้อสอบที่เรานำมาให้พวกคุณฝึกเนี่ย เราได้โฟกัสแยกแยะออกมานะครับ จากประสบการณ์ ของการผ่านสนามสอบแห่งนี้ จากรุ่นสู่รุ่น ที่ได้ผ่านเข้าสู่รั้วนักเรียนนายสิบ ประดับเครื่องหมายดอกจันบนคอเสื้อ จำนวนไม่น้อย